เมื่อการเมืองและธุรกิจเดินเคียงข้างกันจนแยกไม่ออกคุณเคยสงสัยไหมว่าใครคือเจ้าของแท้เบื้องหลังหุ้นดังในตลาดไทย วันนี้เราจะมาเปิดม่านความลับที่หลายคนอาจไม่เคยรู้เมื่อ คณะรัฐมนตรีอนุทินชุดแรก เข้ามามีอำนาจสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่นโยบายการปกครองเท่านั้นแต่เป็นเครือข่ายการถือหุ้นที่สลับซับซ้อน และมีอิทธิพลต่อตลาดทุนไทยอย่างมหาศาล หลังจากการโหวตเลือกผู้นำคนใหม่ เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2568 ตลาดหุ้นไทย กลับมาเฟื่องฟูอย่างเห็นได้ชัดดัชนีเซ็ตพุ่งขึ้นต่อเนื่อง 8 วันรวดเพิ่มขึ้นมากกว่า 50 จุด และสามารถทะลุผ่านแนวต้าน 1,300 จุดได้สำเร็จแม้ว่าจะมีการปรับตัวลงเล็กน้อยในช่วงกลางสัปดาห์ก็ตาม แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด เบื้องหลังความเคลื่อนไหวของตลาดนี้มีเงาของผลประโยชน์ทางธุรกิจ ที่เชื่อมโยงกับบุคคลสำคัญในรัฐบาลชุดใหม่ อย่างที่คุณไม่เคยคิด อำนาจเบื้องหลังหุ้นไทย เมื่อการเมืองกับธุรกิจหลอมรวมกัน การวิเคราะห์เครือข่ายการถือหุ้นของสมาชิกคณะรัฐมนตรีชุดนี้ เผยให้เห็นภาพที่ชัดเจนของความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจทางการเมืองกับอิทธิพลทางเศรษฐกิจ ซึ่งครอบคลุมหลากหลายอุตสาหกรรมตั้งแต่งานรับเหมาก่อสร้างพลังงานระบบโลจิสติกส์ไปจนถึงอสังหาริมทรัพย์ หุ้นเด่นที่ได้รับความสนใจในครั้งนี้ได้แก่ STEC STPI PTG AMA DOD ARIN และ TSE ซึ่งล้วนมีเส้นสายเชื่อมโยงกับผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลทั้งสิ้น จุดเด่นของแต่ละกลุ่มอำนาจ เครือข่ายชาญวีรกูล จากการเมืองสู่การลงทุน นายอนุทินชาญวีรกูล ในฐานะนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยสมาชิก ในครอบครัวมีการลงทุนกระจายในหลายบริษัทจดทะเบียน ในบริษัทสเตคอนกรุ๊ปสเตอร์เคนบริษัท CT Venture ซึ่งเป็นของกลุ่มชาญวีรกูล ถือหุ้นใหญ่อันดับแรกถึง 293,634,788 หุ้นคิดเป็น 19.33% ขณะที่อนินรัตน์นิติสาโรจน์น้องสาวของนายกถือหุ้นอันดับ 4 จำนวน 72,124,242 หุ้น หรือ 4.75%และมาสดวินชาญวีรกุลน้องชายของนายกถือหุ้นอันดับ 11 จำนวน 25,457,142 หุ้นคิดเป็น 1.68% สำหรับบริษัท STPNI STPI บลจ.เกียรตินาคินภัทรที่รับโอนจากนายกรัฐมนตรีเพื่อการจัดการทรัพย์สิน ถือหุ้นใหญ่อันดับ 1 178,306,142 หุ้นสัดส่วน 9.80% ส่วนชวรัตน์ ชาญวีรกุลบิดาของนายกถือหุ้นอันดับ 7 64,589,765 หุ้นคิดเป็น 3.56% กลุ่มรัชกิจประการจักรพรรดิขนส่งและพลังงาน นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีเครือข่ายการลงทุนที่แข็งแกร่งในหลายบริษัท ในบริษัทอาม่ามารีน AMA บริษัทรัชกิจโฮลดิ้งถือหุ้นใหญ่อันดับ 130 ล้าน1แสนหุ้นสัดส่วน 25.12% ตามด้วยบริษัท PTG โลจิสติกอันดับ 2 124 ล้าน3แสน2หมื่นหุ้นคิดเป็น 24.00% ส่วนตัวนายพิพัฒน์เองถือหุ้นอันดับ 3 20 ล้าน2แสน8หมื่นหุ้น หรือ 3.92% ที่น่าสนใจคือสมาชิกในครอบครัวรัชกิจประการมีการกระจายการถือหุ้นอย่างเป็นระบบโดยพิสารรัชกิจประการถือหุ้นอันดับ 53 ล้าน725,000 หุ้น 2.65% สุนทรรัชกิจประการอันดับ 87 ล้านหุ้น 1.35% และสมาชิกครอบครัวอื่นๆอีกหลายคน กลุ่มอิศรภักดี เครือข่ายไบโอเทคโนโลยี นางสุภมาศอิศรภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีความเชื่อมโยงกับบริษัท DOD Biotech DOD ผ่านคู่สมรสและเครือญาติ โดยบนจังหวัดเกียรตินาคินภัทรที่รับโอนจากนายล้ำพันธ์พัฒนาประเทศคู่สมรสถือหุ้นใหญ่อันดับ 1 87 ล้าน9แสนหุ้นคิดเป็น 19.52% กลุ่มผู้เชี่ยวชาญจากภาคเอกชน ประสบการณ์สู่อำนาจ สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือการแต่งตั้งรัฐมนตรีโควต้าคนนอกหลายคนที่เคยดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงในบริษัทจดทะเบียนชั้นนำ ศาสตราจารย์กิติคุณดร.บวรศักดิ์อุวรรณโนรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายเคยเป็นประธานกรรมการบริษัทและกรรมการอิสระของนำยงเทอร์มินอล NYT ก่อนจะลาออกเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2568 นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีประสบการณ์เป็นประธานกรรมการในธนาคารทหารไทยธนชาติ TTB และเคยเป็นกรรมการของปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม PTTEP แต่นี่คือจุดที่ถกเถียงกันมากที่สุด การที่บุคคลสำคัญในรัฐบาลมีส่วนได้ส่วนเสียในบริษัทจดทะเบียนต่างๆถือเป็นเรื่องปกติหรือควรเป็นข้อกังวล บางคนมองว่าการมีประสบการณ์ในภาคเอกชนจะช่วยให้การบริหารประเทศมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะเข้าใจกลไกตลาดและเศรษฐกิจเป็นอย่างดีแต่อีกฝ่ายหนึ่งกังวลว่าอาจเกิดการขัดแย้งทางผลประโยชน์ หรือการใช้อำนาจหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนตัว ผลกระทบต่อตลาดทุน โอกาสหรือความเสี่ยง การเชื่อมโยงระหว่างการเมืองกับธุรกิจนี้อาจส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของหุ้นในระยะข้างหน้านักลงทุน จึงควรติดตามความเคลื่อนไหวของนโยบายรัฐบาลที่อาจส่งผลกระทบต่อบริษัทเหล่านี้ หุ้นกลุ่มก่อสร้างพลังงานและโลจิสติกส์อาจได้รับประโยชน์จากนโยบายโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งขณะที่หุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์อาจได้รับแรงหนุนจากนโยบายที่อำนวยความสะดวกในการพัฒนาที่ดิน แต่ในขณะเดียวกันนักลงทุนก็ต้องระวังความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง หรือการถูกตรวจสอบจากหน่วยงานกำกับดูแล หากมีข้อสงสัยเรื่องการขัดแย้งทางผลประโยชน์ คำถามที่ทิ้งท้าย ท้ายที่สุดแล้วการที่ผู้มีอำนาจทางการเมืองมีส่วนได้ส่วนเสียในธุรกิจถือเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม หรือเป็นปัญหาที่ต้องหาทางแก้ไข คุณคิดว่าความโปร่งใสในการเปิดเผยทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่รัฐในปัจจุบันเพียงพอหรือไม่ และระบบการตรวจสอบที่มีอยู่สามารถป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ผิดได้อย่างมีประสิทธิภาพแค่ไหน เรื่องราวนี้ไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจน แต่เป็นประเด็นที่ควรค่าแก่การติดตาม และถกเถียงกันต่อไป เพราะผลลัพธ์จะส่งผลกระทบต่อทั้งตลาดทุน และประชาชนโดยรวม คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการมีประสบการณ์ธุรกิจของรัฐมนตรีจะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารประเทศ หรือคิดว่าควรมีการแยกบทบาททางการเมืองกับธุรกิจให้ชัดเจนมากกว่านี้ แสดงความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนกันครับ